สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พาพี่ฝ้ายเข้าป่ากันนะคะ ทุกคนในวันนี้แอะปะเลยปะปะปะ เห็นขยะไม่ได้เลยนะเรานะนะคะ ไปค่ะเข้าป่ากันนะคะ BFC วันนี้เปลี่ยนทิศทางเข้าป่าให้กับพี่ฝ้ายนะทุกคน โอ้ยโอ้ย
ต้นมันนะนี่ทำไมต้นใหญ่แท้
อึ๊บ
ต้นมันเพียน โอ้ย ปีที่แล้วไม่มีคนขุดมันมั้ง
ดูเข้าป่ามาปุ๊บก็งวงนี่หาของกินเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้พกเสบียงมาให้พี่ฝ้ายนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่า วันนี้ ช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วเนาะนะคะพี่ FC อาหารการกินในป่ามันก็จะเยอะมากๆนะคะพี่ FC นะคะ กว่าจะถึงป่าได้แต่ละวันนี่แวะแล้วแวะอีกนะทุกคนนะคะ ต้นมะม่วงมีกี่ต้น ช่วงนี้หน้ามะม่วงเนาะนะคะ มีกี่ต้นพี่ฝ้ายก็แวะอีก นี่ก็กว่าจะถึงที่มัดก็พี่ฝ้ายแวะแล้วแวะอีกนะคะนุ่น <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงตดพี่ฝ้ายไหมเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวพ่อควานเราลงนะคะพี่ FC เนาะนะคะ ก็จะได้เดินนำหน้าพี่ฝ้ายไปนะคะ ไม่งั้นพี่ฝ้ายเขาก็จะ ไม่รู้นะคะว่าจะต้องไปทางไหนนะคะพี่ FC ค่ะนะคะพ่อควานต้องลงเดินนำหน้าไปก่อนเนาะนะคะ ไปแล้ว เชือกหล่นแล้ว กว่าจะถึงที่หมายนะทุกคน ไปค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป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  ไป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  เชือกก็หล่นแล้วนะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะไอ้ <laughs> พ่อควานไปฝั่งหนึ่งพี่ฝ้ายไปฝั่งหนึ่งพ่อควานอยู่ฝั่งนี้พี่ควายไปฝั่งนี้ <laughs> อยากไปอยู่ทางนู้นหรือเปล่า
ฟันเอ้ยเนาะ
ไปแล้วทุกคนไปแล้วนะคะ เดินสำรวจไปแล้วค่ะทุกคน ไว้แถวนี้บอก ก็จะไว้แถวนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะพาเข้าไปมันอันนี้ไงมันโค้งไง จะพาเข้าไปกว่านี้พี่ฝ้ายเขาก็ไม่ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะ เพราะว่าเขาเลือกที่จะอยู่แถวนี้เนาะนะคะ ก็จะตามใจนะคะพี่ FC นะถ้าพี่ฝ้ายจะอยู่แถวนี้เราก็จะให้อยู่แถวนี้นะคะ ทุกคนนู่นนะคะ ถึงแล้วบอโอ้ยหนามเกาะแม่ควานค่ะทุกคน นี่ค่ะนะคะ เราก็จะตามใจพี่ฝ้ายเนาะนะคะ พี่ฝ้ายอยากอยู่ตรงนี้เราก็จะให้อยู่ตรงนี้นะคะพี่ FC ทุกคนค่ะนะคะ ก็ปล่อยให้กินเลยตามสบายนะคะนู่นกินอยู่นะพี่ FC ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเรามารับพี่ฝ้ายกลับบ้านกันค่ะทุกคน